ครับ
สวัสดีครับมาพ้ออีกแล้วนะครับมื้อนี้ได้ตำตีนไก่ตำซั่วตีนไก่มาเลยครับวันนี้แซ่บๆนำกันพี่ ตีนไก่อ้วนๆบวบๆเลย
มาแซ่บๆ
เฟรมลุยเฮา
อยากกินมันเล็บมือนางอ่ะ
แซ่บ
คำเดียวเลย
มันเป็นกระดูกมันเป็นเล็บมือนางเนาะ
คำใหญ่ๆนะ
อันนี้หวานดีเว้ย
ยัง
แครอท
มะเขือเทศก็หวาน
ง่ายกว่ากระถิน <laughs> เต็มเลย
ใส่มาแบบจุกๆเลย เพิ่มยุงไปบางหัน บุบเลย ยุบเลย
คำใหญ่ดิ
ง่ายเกิน
<laughs> คือดีครับตา ตีนใหญ่แท้
อวบๆเลย มื้อนี้ไปส่งแซ่บเส้น
ติดปาก <laughs> แม่งพริก แซ่บหลาย
ปกติเพิ่นสิใส่ตีนไก่ตีนไก่
ตีนใหญ่มันจะกินยากเด้กระดูกมันหลาย
อืมเบิดแล้วเส้น
มื้อนี้แซ่บเส้น พี่
ไก่ โอ้ยมือนะ
เส้นเบิดก่อน เอ้า เหลือผู้ละอัน
เส้นเบิดก่อนตีน ต้องคุยมันจั่งนัว
ยังเข้าน้ำเข้าเนื้อติ แซ่บ
แซ่บแฮง
เดี๋ยวเคี้ยวเบิดก่อน <laughs> เต็มปากอยู่ ไป บัดนี้อิ่มแล้วก็สิพากันไปนะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่นิ่มพากินเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไว้พ้อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ